สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้กุ๊กไก่ก็มาสวนผักนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มา สามสี่ วัน พวกซุกินิก็เริ่มลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะ มีลูกนี้นะคะที่กำลังกินเลย แล้วก็ได้แตงกวามาลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่สีเหลืองที่หวานอร่อยมากเลย แต่ว่าหอมสู้สีแดงไม่ได้นะ ราสเบอร์รี่สีแดงจะหอมมากกว่า แต่หวานสู้สีเหลืองไม่ได้นะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ เอามานั่งกินที่บ้าน หอมมาก ส่วนอันนี้ หวาน ก่อนจะทำกับข้าวนะคะ เกือบลืม ส่วนผสมยังไม่ครบเลยนะ ซื้อมานะคะนี่ มันคือต้นแมงลักนะ ที่อิตาลีเขาก็มีเพาะแมงลักขายนะคะ เป็นปีแรกนะที่เห็นมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ปกติมันจะมีขายตามร้านขายต้นไม้เนาะ ราคาค่อนข้างแพงนะตามร้านขายต้นไม้ กุ๊กไก่ก็เลยไม่ค่อยซื้อมา แล้วก็แมงลักก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องใช้ละ แล้วอันนี้ก็คือโหระพาอิตาเลียนนะคะ ซึ่งเพาะเมล็ดเอาไว้ก็มีนะ แต่มันยังโตไม่ทันนะคะ เขาซื้ออันนี้มากินก่อน เขาเพาะในโรงปรับอุณหภูมิเนาะ มันก็เลยต้นใหญ่กว่า วันนี้จะมีถึงสามเมนูด้วยกันนะ เดี๋ยวตัดตรงไหนเนี่ย นี่ตัดตรงนี้ไปเลยมันจะได้แตกออกมาอีกนะ ส่วนแมงลัก นี่ นี่เลย แมงลักกุ๊กไก่ก็เพาะเมล็ดเอาไว้นะ เพิ่งจะงอกมาเองนะคะ ตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวมันจะได้แตกอีกนะ เดี๋ยวต้องไป เอ่อ เอาไปลงดินให้เรียบร้อยนะคะ มันจะได้โตเร็วๆเนาะ เดี๋ยวจะมาทำเมนูผัดกะเพราก่อนนะคะ ซึ่งจะใช้เบซิลอิตาเลียนแทนใบกะเพราเนาะ ซึ่งไม่ใช่เมนูจากสวนผักนะคะ เดี๋ยวทำเมนูนี้ก่อน ทำให้ลูกกินก่อน เพราะว่ากุ๊กไก่ยังไม่ยังไม่กินข้าวนะ เว้ย ขี้หนู จัดไปสิบเม็ด กุ้งอันนี้ไม่ได้ใช้ผัดกะเพราทั้งหมดนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำเมนู อ่า กับผักจากสวนของเราด้วยนะ ใส่กุ้งลงไป อ่าแค่นี้พอ ซอสเห็ดหอม ใช้แทนน้ำมันหอยนะทุกคน อร่อยมากนี่นะคะ มันมีความคล้ายซอสหอยนางรมแต่ว่ามันไม่เค็มจัด มันจะแบบ เค็มๆ หวานๆ นัวๆ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ปลาหมึกที่ลวกไว้ มันจะเผ็ดไหมเนี่ยลูก
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ลูกแบบเอาเผ็ดๆเท่าไหนนะบอกดิ
เผ็ดก็ต้องลองก่อนชีวิต
โอ้โหเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ เบซิลอิตาเลียน เป็นผักที่ใช้แทนกะเพรา โหระพาแมงลักได้หมดนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนเนาะ แต่มันก็เข้ากันจริงๆนะ หอมนะ เอาเอา ตักข้าวเร็ว ตักข้าวเร็ว เนี่ยเมื่อกี้กินข้าวอะไรไปสาหร่ายเหรอ
ไม่ใช่ กินกับอันนี้
อ๋อ ไข่ปลา ไหนไหนโชว์หน่อย ไข่ปลาคาเวียร์
คาเวียร์
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไข่ปลาไข่ปลาปกติ
<laughs> มาลมจมพอดี
<laughs> บ้านล้มจมพอดีกินไข่ปลาคาเวียร์เพราะว่ามันกินบ่อยมาก อันนี้ไม่แพงเนาะ กระปุกหนึ่งเท่าไหร่เอง ประมาณ
สามสี่ยูโรห้ายูโร
สี่ยูโรกว่า
ประมาณนั้นเออ
ๆอ่า มามา ตัก ตักใส่จานงามๆเนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อย อ่า ให้แม่ตักให้ป่ะ แม่เป็นคนแบบว่าเก่งเรื่อง art create อะไรเงี้ย
อ่าตามสบาย
<laughs> ไม่ไม่ค้านหน่อยเหรอ
อ่าตามตามสบาย
ดูดูโน่ยังมอง จริงเหรอแม่ จริงเหรอครับ โหจานน่าเกลียดมากเลยว่ะเป็นคราบคราบดำๆ ถือช้อนไว้ดิ เนี่ยเป็นคราบดำค่ะ
ซากไข่ปลา
ไข่ดำมันนั้นใช่ไหม
โหพูดจะไม่น่ากินเลยไข่ดำ
ก็มันดำอ่ะ
ก็เรียกไข่ปลาสิ
ไข่ปลาสีดำ ชอบกุ้งหรือหมึกมากกว่า
ได้หมด
ได้หมดใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะแต่งจานให้สวยๆเลยนะคะ
ค่ะ
แม่ศิลปะ ได้เกรดสาม เต็มสิบนะ <laughs> คะแนนพูดผิดไม่ใช่เกรด
เดี๋ยว ขนาด
คะแนน
ขนาดลุงป้อมช่วยก็ยังไม่นี่หรอ
เออ
ถามจริง
จริง
สวัสดีค่ะทุกคน
มา มาชิมกัน จะเผ็ดแค่ไหน น้ำหวานกินเผ็ดเก่งกว่าแม่เยอะ ในบ้านนี้นะพ่อลูกกินเผ็ดที่สุดแม่กินเผ็ดน้อยกว่าทุกคน แม่กินเผ็ดพอดีอะอะพูดง่ายๆเฮ้ยลูกอย่ากินข้าวเยอะดิต้องกินกลับไปเยอะดิจะได้รู้
อ๋อ อืม ชอบชอบกินข้าวอืม
ข้าวมันแพงกินน้อยหน่อยอยู่เมืองนอกอะ
พยายามค่ะ
เออกินกลับไปเยอะ คำแรกอย่าเพิ่งตัดสินว่าเอ้ย เผ็ดอะไรมากมายถ้าคำแรกคำมีคำว่าเผ็ดหลุดออกมานะต่อไปมันต้องเผ็ดเพราะว่ากับข้าวส่วนใหญ่ที่เผ็ดๆมันจะยิ่งกินยิ่งเผ็ดใช่ไหม
อืม อืม
อันนี้แม่ว่าเผ็ดแต่ว่าก็ค่อนข้างเผ็ดนะ
อืม
เพราะแม่ชิมไปแล้วเมื่อกี้กกลิ้นเลยเผ็ดถึงกกลิ้นอะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
สิบเม็ดพอดีเนาะกำลังดี
พอแค่คำแรกก็มาเลย
มาเลยใช่ไหม
ใช่ปกติมันจะแบบออกหวานมาก่อนเนี้ย
โอ้ยคนนั้นจะล้มชามแล้วน่ะ อุ้ยใจเย็นจีโน่ มากินโหดจังลูก
คุยไปก็ไม่มีออกมาแล้วมั้ง
ไม่สงสัยมันเลียอาหารแล้วหกมานอกถ้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูดิเอาเดี๋ยว เอาใจเย็นลูก ทำไมหนูมูมามจังลูกหนุ่มหืม อิ่มยังอิ่มแล้วอะครับขุดถ้วยเลยใช่ไหม กำลังจะเริ่มทำเมนูจากสวนผักแต่ลืมไปนะคะนี่ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งผักสดๆจากสวนของเรา ตอนแรกจะเอากรรไกรมาตัดใช้มือเด็ดละกัน ได้ไหมเนี่ยยอดฟักแมวนะคะนี่ ยอดฟักแมวนี่ ใต้ต้นฟักแมวนี่เราปลูกเอาไว้ที่บ้านใช้กรรไกรตัดเนี่ยค่ะนี่ มีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> มันเพิ่งจะโตเอง ตัดตรงไหนดินี่นี่ แก่ไปไหมคะตรงนี้ นี่ ฮ่าฮ่าได้มาเท่านี้แหละ สุกินี่ของเราก็ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ มันไม่แก่นะทุกคนมันแค่ใหญ่เฉยๆนะคะ นี่ อ่อนนะไม่ได้แก่ สดมาก แต่ว่าไส้ในมันจะเยอะแค่นั้นเอง ซุกินินี่ก็ รสชาติคล้ายๆบวบงูผสม บวบธรรมดาผู้ไก่ก็อธิบายไม่ถูกนะ มีความคล้ายทางบวบงูมากกว่า บวบงูไอ้ลูกยาวๆอะเนาะ โหลูกเดียวก็เยอะมากเลยนะ เพราะ <laughs> มีผักอย่างอื่นด้วยนะคะ นี่เห็ดที่ไปเก็บมาเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะใส่ ลงไปในแกงเลียงด้วย วันนี้กูไก่เก็บสุกินิมาทำแกงเลียงนะ ถ้วยนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ต้องแยกไว้ต่างหาก เพราะว่าต้มแล้ว เห็ดผึ้งขาลายไม่สามารถเอามาทำอาหารสดๆได้นะ มันจะมีพิษสะสมนะคะ ต้องเอาไปต้มประมาณห้านาทีก่อนนะ ต้มน้ำทิ้ง แล้วก็เอามาปรุงอาหารเนาะ พริกแกงแกงเลียงก็มีพริกไทยดำ กูไก่ไม่ได้ใส่พริกไทยขาวนะ ถ้าเป็นประเทศไทยจะใช้พริกไทยขาวนะคะ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ถ้าต้นตำรับแกงเลียงของเราก็พริกไทยขาวเนาะ แล้วก็มีหอมแดง ตำรวมกันไปเลยนะ พริกไทยจะได้ไม่กระเด็นด้วยนะคะอ๋อ แต่รู้สึกหอมจะกระเด็นไปแล้วเหรอ ไม่เห็นมีว่ะอ๋อมันอยู่ตรงนู้น มีผู้ช่วยนะคะ ก็จะได้หั่นยอดฟักแมวอ่ะ อันนี้ อะไรนะ แมงลักติดมาด้วย แล้วก็พริกขี้หนูเม็ดหนึ่งเม็ดเดียวพอ Faccio io vieni, mi piace di più, vieni. Grazie amore, faccio io. <laughs> Grazie. ชอบตำพริกขี้หนูแช่แข็งมากเลย เพราะมันไม่กระเด็นอ่ะ มันตำแบบสะใจมากเลย
Che via?
เก็บเองค่ะ แล้วก็กะปินะคะ อันนี้เป็น กะปิเคยเนาะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะมาทำแกงนะ แต่ว่ามันก็พอหอมอยู่นะ มันจะไม่กลิ่นแรงเหมือนกะปิเอ่อที่ใช้ทำแกงเนาะ ใช้ทำพริกจะอร่อยมาก
Cash in pasta?
ใช่ เคเชียริกาลาโตพี่รสเอพีแม็ก
Mhm.
น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่พริกแกงลงไป เออ แล้วพริกแกงเลียงนะ ถ้าเป็นแบบโบราณจริงๆ เขาจะใส่ปลาแห้งป่นลงไปด้วยนะ ปลาแห้งเนี่ยตำลงไปด้วย หรือไม่ก็กุ้งแห้งเนาะ แต่กุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบนะ น้ำมันเขาเรียกอะไร มันข้นเกินไปอะ แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วก็ น้ำล้างครก สุกินี้ กลัวกระเด็นใส่มือ <laughs> แล้วก็เห็ด ยอดฟักแม้วเห็ดใส่ไปให้หมด เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาเองนะ น้ำจากเห็ดนะคะ กุ๊กไก่เป็นคนไม่ชอบกินกับข้าวที่น้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าทำยังไงเราก็ไม่ได้ซดน้ำเยอะอะเรากินแต่เนื้ออะแล้วถ้าเราใส่น้ำเยอะอะความอูมามิจากพวกผักต่างๆ มันละลายไปกับน้ำหมดเนาะ ผักเริ่มนิ่มนะคะ นี่มีดอกซุกินี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ใส่กุ้งลงไป ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ เพราะว่ากะปิเค็มอยู่แล้ว ใบแมงลัก นี่ผักสดๆจากสวน อืม และนี่เห็ดสดๆจากป่า ตอนแรกอะเห็ดอันนี้กูไก่กะไว้ทำเมนูอื่น แต่คิดไปคิดมาเออใส่แกงเลียงนี่แหละ มันช่วยเรากินผักได้เยอะมากกว่า สุกินี่หวานมากเลย เดี๋ยวพี่มิกชิมสิ พี่มิกกำลังกินเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวกูไก่ไว้ลงคลิปให้ อร่อยมากเลยนะ เมนูอิตาเลียนแท้ อร่อยไหม
อร่อยมาก
พี่มิกนี่ชอบมากๆเลย วันนี้นะคะ สามคนพ่อแม่ลูกคนละหนึ่งเมนู Amore, per piacere, assaggi, basta, vai. ยอมชิมให้ ช้อนเดียวพอ Non è male, vero? Dimmi la verità.
Mm, non è male. Comunque è buono e eh, non è cattivo questo. Ma a me piace di più questo.
โอ้โห นี่แหละค่ะ เมนูผักสดจากสวน แล้วก็แถมให้จากป่าด้วย อ่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอืมแต่สุกี้นี้หวานจริงนะเนี่ย มันสดๆเนาะเพิ่งเก็บมา